หมดเรียบร้อยครับ ไม่เกินห้านาทีครับ
หิวจ้ะ หิวจ้ะ หิวข้าวความหิวล้วน
เกลี้ยงครับ เป็นไฟรายก็หมด
ๆความหิวเป็นเหตุสังเกต
น้ำก็เกลี้ยงครับ ร้านเด็ดจันทบุรีอีกหนึ่งร้านผม เอ็ม ดี Crab ครับผม อยากกินปูให้นึกถึงเราครับ เปิดเก้าโมงครึ่งปิดสองทุ่มครับผม อันนี้เป็นเมนูของร้าน เอ็ม ดี Crab ครับผม แล้วก็ใครต้องการทานแบบเป็นเซตก็สามารถสั่งได้ครับผม ผมทานเป็นเซตไปเซตหนึ่งกับเซตสอง มีเซตหนึ่งข้าวหน้าปูผัดบวกเครื่องดื่มบวกเฟรนช์ฟราย เซตสองเป็นข้าวหน้า mix bomb เครื่องดื่มเฟรนช์ฟราย แล้วก็เซตสามข้าวหน้าเนื้อปูก้อนเครื่องดื่มเฟรนช์ฟราย เครื่องดื่มก็เลือกได้ตามนี้ครับผม เฟรนช์ฟรายก็ มี original บาร์บีคิวครับผม แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำด้วยครับ รายการก็จะประมาณนี้ครับผม มาทานกันได้ครับผม เอ็ม ดี ครับครับผม อยู่ตรง เอ่อ ตรงแถวเทศบาลเกาะขวางครับ ตรงบริเวณสะพานที่สองครับผม ขวามือครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านครับ ในนี้ก็จะมีตู้ปลา ด้วยครับผม เป็นปลาทองครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นครับ มีในนี้ก็มีอยู่ประมาณสามโต๊ะครับ ร้านเด็ดจันทบุรีอีกหนึ่งร้านครับ เอ็ม ดี Crab เอ็ม ดี Farm ปูนิ่มครับ เริ่มต้น เจ็ดสิบเก้า บาท ได้มาแล้วครับผมสำหรับ เซตหนึ่งกับเซตสองครับ ของผมเป็นเซตสอง เป็นข้าวหน้า mix bomb ครับผมก็เป็น หอยเชลล์กับ ปูครับ ใช่ปะ แล้วก็ เป็นเฟรนช์ฟรายผม แล้วก็เป็น น้ำโกโก้ครับ รวมเซตนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทครับผม ส่วนอันนั้นของคุณผู้หญิงเขาเป็นเซตหนึ่งครับผม ก็จะมีข้าวหน้าปูผัดครับ แล้วก็เครื่องดื่มเป็นชาไทยครับ แล้วก็เฟรนช์ฟรายครับผม เนี่ยนี่เซตหนึ่ง เซตหนึ่งก็ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับผม เซตสองร้อยแปดสิบห้าครับ หมดเรียบร้อยครับ ไม่เกินห้านาทีครับ
หิวจ้ะ หิวจ้ะ หิวข้าวความหิวล้วน
เกลี้ยงครับ เป็นไฟรายก็หมด
ๆความหิวเป็นเหตุสังเกต
น้ำก็เกลี้ยงครับ เหลือแต่น้ำแข็ง เรียบร้อยครับ เซตหนึ่งเซตสอง รวมทั้งหมด สามร้อยสามสิบ บาทครับ ที่ เอ็ม ดี Crab ครับผม เอ็ม ดี Farm ปูนิ่มครับ อยากกินปูให้นึกถึงเราครับ ให้นึกถึง เอ็ม ดี Crab ครับผม จันทบุรีครับ ไปเที่ยวเหอะ เดี๋ยวแก่ตายก่อน ร้านเด็ดจันทบุรีอีกหนึ่งร้านครับ
จากไป